อ่ะ ต่อไปนะครับ Where is wrong with Jane นะครับ Where is wrong with Jane นะครับ Jane เป็นอะไรนะครับ ตอบ Her elbow is hurt. Her elbow is hurt นะครับ ข้อศอกทำไมเอ่ย ได้รับบาดเจ็บนะครับ ข้อ สอง What is wrong with Ted? Ted เป็นอะไร Ted เป็นอะไรนะครับ He has a twist ankle นะครับ ตาตุ่มนะครับ เป็นห่อเลือดเลยเห็นไหมครับ ต่อไปข้อ สาม What is wrong with หญิง หญิงเป็นอะไร ตอบ She has a cold. Cold เป็นไข้ครับ ต่อไปข้อ สี่ What is wrong with Kim? Kim เป็นอะไรเอ่ย His knee หัวเข่า hurt ได้รับบาดเจ็บนะครับ ต่อไป ให้ใช้คำว่า go กับคำว่า play นะครับ go แปลว่าไปนะครับ play แปลว่าเล่นนะครับ I sometimes จุดจุด tennis at a court เนี่ยคำว่าอะไร tennis play ต่อไปข้อ สอง Kara and May จุดจุด sailing every month นะครับ sailing พายเรือใช้อะไรดี go หรือว่า play ตอบ go นะครับ ต่อไปข้อ สาม Tom and his brother นะครับ ทอมและน้องชายของเขาจุดจุด swimming once a week นะครับ Tom and น้องชายของเขาทำอะไรดี ไปหรือว่าเล่น ว่ายน้ำหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ตอบ go นะครับ ต่อไปข้อ สี่ Where do you จุด skateboarding นะครับ คุณสเก็ตบอร์ด ไปหรือว่าเล่นนะครับ ตอบ go skateboarding ไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ที่ไหน ต่อไปข้อ ห้า if you ถ้าคุณจุดจุด climbing wear a helmet ถ้าคุณจุดจุดปีนเขา ต้องใส่หมวกกันน็อกตอบเป็น go ต่อไปข้อ หก We จุดจุด basketball after school we อะไรครับ go หรือ play ดี basketball ใช้อะไร ใช้คำว่า play นะครับ basketball after school พวกเราเล่นบาสเกตบอลนะครับ หลังเลิกเรียนต่อไปนำคำศัพท์มาใส่นะครับ ข้อแรก I have a bad cold. I have a bad cold. ฉันเป็นไข้ I can't go to school. ฉันไม่สามารถไปโรงเรียนได้ B ตอบว่า if you take จุดๆถ้าคุณทำอะไร you can go to school in a few days นะครับ เธอจะสามารถไปโรงเรียนได้ในอีกไม่กี่วัน ใช้คำว่าอะไรครับ take อะไรดี some medicine นะครับ แปลว่ากินยานั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ สอง I have I have a twist ankle นะครับ ตาตุ่มนะครับ เป็นห้อเลือดนะครับ I can't walk ฉันไม่สามารถเดินได้ B ตอบว่า if you do จุด ถ้าคุณจุดจุด you can walk in a week คุณสามารถเดินได้ในหนึ่งสัปดาห์ ตอบเป็น rest your foot เอ้ย rest your leg ครับ โทษที rest your leg คือพักผ่อนขาเองนะครับ ต่อไป ข้อ สาม นะครับ A ถามว่า my knee is hurt อันนี้ A บอกว่า my knee is hurt นะครับ หัวเข่าได้รับบาดเจ็บ I can't go skateboarding ฉันไม่สามารถไปเล่นสเก็ตบอร์ดได้นะครับ B บอกว่า if you จุด you can go skateboarding in a week ถ้าคุณทำสิ่งนี้นะครับ คุณจะสามารถเล่นสเก็ตบอร์ดในหนึ่งสัปดาห์ ตอบเป็น rest your foot นะครับ rest แปลว่าพักผ่อนนะครับ R E S T อ่านว่า rest นะครับ rest นะครับ แปลว่าพักผ่อน your foot นะครับ พักผ่อนเท้า ต่อไป จับคู่นะครับ จับคู่ ใช้ what นะครับ when where why นะครับ what แปลว่าอะไร ถูกไหมครับ when แปลว่าอะไร เมื่อไหร่ where แปลว่าที่ไหนนะครับ แล้วก็ why แปลว่าทำไมนะครับเอามาดู A สิจุดจุด is your favorite sport นะครับ ใช้คำอะไรครับ กีฬาอะไรที่คุณชื่นชอบนะครับ ข้อแรก อะไรภาษาอังกฤษคือ what ใช่ไหมครับ what อ้าว B ตอบเทนนิสนะครับ ต่อไป ข้อ สอง จุดจุด do you need for skating นะครับ คุณต้องใช้อะไรในการเล่นสเก็ตบอร์ดคำตอบคือ goggles นะครับ goggles นะครับ ก็คือแว่นตาเอง อะไรก็ what เหมือนเดิม ต่อไปข้อ สาม จุดจุด do you sailing ดูคำตอบครับที่ B ตอบ at the weekend at the weekend ต้องใช้ weekend เป็นสัปดาห์ใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องของเวลาเนาะ ต้องใช้คำว่าอะไรครับ เมื่อไหร่ใช้คำว่า when นะครับ W H E N ต่อไปนะครับ ข้อ สี่ จุดจุด do you play tennis นะครับคำตอบคือ at school school เป็นสถานที่ เพราะฉะนั้นคือไปเล่นเทนนิสที่ไหน ที่ไหนภาษาอังกฤษคือ where นะครับ W H E R E นะครับ ต่อไปข้อ ห้า Do you like surfing ตอบ because it's exciting ทำไมถึงชอบเล่นกระดานโต้คลื่นนะครับ B ตอบว่า because เพราะว่า it's exciting นะครับ น่าตื่นเต้นนะครับ น่าสนใจ เพราะฉะนั้นจึงตอบ เมื่อตอบเพราะว่านะครับคำถามก็ต้องเป็น why นะครับ คือทำไม ต่อไปนะครับ เขียนประโยคนะครับ What your favorite sport นะครับ กีฬาอะไรที่ชื่นชอบตอบ My favorite sport is tennis นะครับ ต่อไปข้อ สอง What do you need for it? เมื่อเล่นเทนนิสนะครับ ต้องจำเป็นจะต้องมีอะไร I need a racket นะครับ racket, a tennis ball and tennis นะครับ ต่อไป When do you do it นะครับ ไปเล่นตอนไหนนะครับ ตอบ I play in the evening นะครับ ไปเล่นในตอนเย็นเองนะครับอ่ะเอาคำศัพท์มาใส่อีกนิดนึงนะครับ If you want to be a safe crisis ถ้าคุณต้องการความปลอดภัยนะครับ ในการปั่นจักรยานนะครับ Follow my advice นะครับ ต้องทำตามคำแนะนำของฉัน You should wear a คุณต้องทำไมใส่อะไร helmet ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ If you want to turn left or right เมื่อคุณต้องการที่จะหันเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา give me give hand give hand signals นะครับ ให้สัญญาณมือนะครับ signals นะครับ แปลว่าสัญญาณ If the traffic is traffic light is red เมื่อไฟจราจรเป็นสีแดงนะครับ ให้ stop แปลว่าหยุด your bike นะครับ Don't ride with no อย่าปั่นนะครับ โดยที่ไม่ใช้สัญญาณมือนะครับ Don't ride on the wrong side of the road ห้ามไปปั่นจักรยานที่ผิดฝั่งนะครับของถนน And don't carry friends on your bike แล้วก็ไม่ควรให้ใครมานั่งซ้อนจักรยานเราด้วยนะครับ